ไฮ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับเราช่องชื่อยังไม่มี
ช่องอะไร
เพราะอะไร เพราะว่าเราเพิ่งถ่ายกันแรกจ้า วันแรกเลย ตอนนี้เราจะไปไหนกันอะ
ไปซาฟารี
ซาฟารีที่
ที่เมืองกาญค่ะ
ไปทำอะไร ตักบาตรทำบุญว่ายน้ำปลูกปะการัง
สังฆทาน
เอาเหรอ
เรากำลังไป ถ่าย กับยีราฟ
อ่า จ้า ปากกันจ้า มาถึงแล้วจ้า รถที่เรากำลังจะต้องนั่งไปเพื่อเจอกับยีราฟแต่เป็นรถลายม้าลายอ่ะ
ใช่ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะคิดค่าเข้าเรา ค่าดูยีราฟคนละหนึ่งพันบาท
อ่า อ่าฮะ
สำหรับค่าเข้าสวนสัตว์นะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะก็คือสองร้อยเท่ากับว่าต่อคนอ่ะ คือหนึ่งพันสองร้อยบาท แล้วก็เราก็จะได้ไปดูยีราฟกัน
เออแล้วเขาก็เหมือนมีมีใช่อาหารใช่แต่ว่าสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้ด้วยนะ
ใช่ มีอาหารให้คนละชุดมีอาหารให้คนละชุด ใช
ก็เดี๋ย่วเราอ่ะลองไปดูกันต่อดีกว่าว่าเดี๋ยวเขาจะพาเราอ่ะไปดูอะไรบ้างหรือไปเจออะไรบ้างดีกว่าโอเคครับ
อ่าใช่ ตามไปเลยค่ะ
บนรถนะคะเดี๋ยวรับรับ รับอาหารด้านหน้าเลยนะคะ
จับได้ไหมคะ
จับได้จะจับได้จ้าน้องน้องสามารถจับได้เลย
จับหัวลูกหัวน้องเล่นได้เลยครับ
อันนี้ได้ได้เลยค่ะ
แป๊บแป๊บ
เอาเลนไว
ที่มันแย่งกัน
สวัสดีค่ะน้องปิ่ม
สวัสดีครับน้อง สองสาม พยายามทำให้ดีนะ สอง
พิง
คนแรกเลย
ตอนนี้สภาพอากาศเป็นไงวะ
หมวกพี่แพทอะ นึกว่าพรมน้ำมนต์
อยู่ดีๆฝนตกเชย
เลิกเย็นค่ะเนี่ยแหละเลิกเลิกของผู้มีบารมีและบุญ
อากาศเป็นไง น้ำมนต์ลง
ใช่ค่ะ
เออ
ของผู้มีบารมีและ
โอเค อย่างนั้นเราต้องสาธุ <laughs> ลงมาแล้วถึงโซนที่สองแล้ว หลังจากที่เราไปดูพวกเสือ ยีราฟ กวางอะไรพวกนี้กันมาเรียบร้อย มาถึงโซนที่สองเห็นเขาบอกว่าเป็นโซนสำหรับการจัดแสดง ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินเข้ากันอยู่นะ แป๊บนึงนะพี่แพทตอนนี้คือตอนกี่โมงเนี่ยกี่โมง
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงเที่ยงห้าสิบนาที เดี๋ยวเราก็จะดูว่า
เที่ยงห้าสิบสี่เลย
เอ่อตามตารางเนี่ย อะไรแบบว่า เร็วสุด
ไปโชว์ช้าง
ก็จะมีโชว์ช้าง
ไปดิป่ะ
โชว์ช้างนะคะบ่ายโมง
อยู่ไหน
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วป่ะ
อยู่ไหนโชว์ช้างทางนี้ทางนี้ทางนี้
โชว์ช้างไปทางนู้น
ดูดิคิงคองยัง
อ้าวตกลงว่าทางไหนวะ
ทางนี้
พี่แพท พี่แพทไปทำอะไรอ่ะ พี่แพทนอนอะไรอยู่อ่ะ พี่แพทนอนอยู่หรอ นี่คือพี่แพท ส่วนอันนี้คือพักพิง แล้วก็ตัดชื่อมาใส่เป็นพักพิง ก็ตอนแรกว่าจะไปดูพวกไอโชว์กันใช่ป่ะ แต่ว่าดันเวลามันไม่ทันว่ะ ก็เลยต้องแบบว่า มากลับมากันเลยดีกว่า ก็เลยเนี่ยมาโผล่ที่ร้านอาหารไปเลย นี่คีรีมันตา ไม่รู้ว่าภาพมันกลับหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าอาหารที่เนี่ยดี ต้องลองมาดู เพราะว่าดูวันนี้ดิ คนโคตรเยอะ รถแบบเยอะมาก ตามสไตล์ร้านอาหารที่แบบเออคงดีมั้ง เออ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันข้างใน เอ ทิมจบแล้วสำหรับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะลองกลับไปนั่งตัดวิดีโอคลิปนี้ดูว่ามันจะดีหรือเปล่า ถ้าดีก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกับ มาลองดู ใช่ไหม
เดี๋ยวจะ
กะจะลองดู Channel นะคะ
โอ๊ย
บ๊ายบาย
แนวเองจำไม่ได้เลย
บาย